สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนจ้า มาพ้อกับนางก้อยสายแซ่บจ้าพี่น้องจ้า
ว่าอะไร
มื้อนี้นางก้อยได้
อะไรหอย
ต้มหอยจ้า ต้มหอยจิ้มแจ่วจ้าพี่น้อง
อะไรหอย
มาจ้าแซ่บๆนางก้อยจ้า หอยตัวใหญ่ๆเลย
อะไรหอยอ่ะ
มันคือหอยเชอรี่
โอ้ยเป็นไม่ใช่หอย
หอยเชอรี่จ้าพี่น้อง
เป็นไม่ใช่หอย
เอาอันนี้ออกก่อนเนาะ
ตัวใหญ่
ไอ้ที่เขาว่ามันกินไม่ได้
เป็นหอยตัวใหญ่ โอ้หอย
มาจ้า
ตัวใหญ่สิกินดีๆมัน
อืม อืม
กินดีๆนะ กินดีๆนะ
อืม
ดู
อืม บ่มีหม้องกิน กินในโกดังนะจ้าพี่น้องจ้า อืม โอ้ย แกะยากเลย อืม เบิ่ง ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ เสร็จก่อน น้ำจิ้มแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ
อะไรเนี่ย อะไรดี อะไรดีอะไรเนี่ย
เสียงลูกชาย หลา เจ้าเจ้า <laughs> อยู่ข้างๆ อุ้ยออกยากจ้ะพี่น้อง ตัวอ้วนแฮง เออ ไม่ค่อยสิหัก ไม่ค่อยสิหัก ห่วย เอาตัวนี้ดีกว่า อือหือ แนวกินยาก แต่ว่าก็แซ่บ <laughs> น้ำจิ้มสุดยอดมากเลย
เอาไปทิ้งไหนอ่ะเอาไปทิ้งไหน โอ้ยที่
หอมผักแพรวจ้ะ บักหอยเชอรี่ ไปหาเองเด้อจ้าพี่น้อง หลายหลาย มีแต่หน่วยบักใหญ่ มีแต่หน่วยบักงาม เอาอีก หน่วยใหญ่คักพี่น้อง เพิ่นบ่ให้กินเด้อจ้า อันนี้ ที่แกะออกนี่ จักเป็นหยังบ่ฮู้ เพิ่นว่ามันบ่ดี ผักก็มีแต่หอมจ้ะพี่น้อง สะระแหน่ โหระพา ผักแพว หอมผักชี โอ้ พี่น้อง ไม้หัก ไม้จิ้มหักแล้ว แซ่บๆ นำนางก้อยเด้อจ้า แซ่บมากจ้ะ แซ่บหลายจ้าพี่น้องจ้า ต้มกินใหม่ๆ ฮ้อนๆ แต่ว่าต้มแล้วก็ต้องไปล้าง ล้างออกดีๆ ก่อนจ้ะ ล้างดีๆ แล้วก็ต้มเลยได้ เอาอีกหน่วยหนึ่ง อิ่มนะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ กินอยู่ในโกดังเลยเด้อจ้ะมื้อนี้ ว่ากินยากเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า คำนี้ แซ่บ โอ้ย แซ่บหลายจ้าพี่น้องจ้า คันนางก้อยกินบ่สุภาพ กินบ่ดีแบบใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางก้อยเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า